ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันเลยครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ โค้ชปาร์คฮังซอเปิดใจล่าสุดวินาทีที่พบกับทางทีมชาติไทยผลงานของเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะโดยกันนี้ปาร์คฮังซอกำลังว่างงานและเขาก็เพิ่งจะยอมรับว่ามีความสนใจที่จะคุมทีมชาติไทยหากมีข้อเสนอเข้ามาถึงเขาในครั้งนี้ซึ่งปาร์คฮังซอนะฮะอากุนซือเกาหลีใต้ได้เปิดใจผ่านรายการ Think Curve คิดไซก้งถึงวินาทีทุกครั้งที่เขานำทีมชาติเวียดนามเผชิญหน้ากับทางทีมชาติไทยโดยกุนซือเกาหลีใต้ระบุว่ายุคของเขาแข็งแกร่งทุกครั้งในยามที่เจอกับทางทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นทีมชุดใหญ่หรือทีมชุดยูยี่สิบสามปีซึ่งปาร์คฮังซอกลายเป็นอของแสดงของทีมชาติไทยตลอดระยะเวลาที่เขาคุมทีมชาติเวียดนามไม่ใช่งานง่ายที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะทีมชาติเวียดนามในสมัยนั้นซึ่งในระยะเวลา ห้า ปี สี่ เดือนของผมผมคุมทีมชาติชุดใหญ่และก็ชุดยูยี่สิบสามปีผมเจอทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วถึงสี่นัดชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนัดส่วนทีมชุดยูยี่สิบสามปีเราเอาชนะทีมชาติไทยทุกเกมส่วนชุดที่ต่ำกว่านั้นผมไม่ทราบนะมันมีผลแค่ผลสกอร์ฉะนั้นเราจึงตัดสินไม่ได้นะว่าทีมไหนดีกว่ากันแต่สมัยเป็นโค้ชให้เวียดนามไม่ว่าจะเป็นเจอกับไทยหรือลาวหรือว่าฟิลิปปินส์ผมจะบอกนักเตะเรื่องเดียวคือให้ดึงจุดแข็งของตนเองออกมาให้เต็มที่และพยายามทำหน้าที่ตนเองที่ได้รับมอบหมายเพื่อจะให้ทีมเดินหน้าต่อไปในครั้งนี้ ปาร์คฮังซอยังมักจะย้ำพูดย้ำกับนักเตะนะฮะเสมอเพื่อให้ทีมได้ผลงานที่ออกมาดีไม่ว่าทีมจะแข็งแกร่งหรือว่าจะอ่อนกว่าเราอย่าไปกลัวทีมที่เก่งกว่าเราอย่าดูถูกทีมที่อ่อนกว่าเราทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีสุดนะสำหรับผมแล้วตั้งแต่คนไหนที่ไม่พร้อมผมจะส่งไม่ส่งลงเด็ดขาดหน้าที่และก็สิทธิ์ของโค้ชก็คือการเลือกนักเตะที่พร้อมจริงๆลงสนามนี่คือหน้าที่ผมส่วนโค้ชก็ต้องรับผิดชอบผลการแข่งขันโดยก่อนการแข่งขันผมบอกนักเตะว่าอย่ากลัวเราแพ้คนที่รับผิดชอบคือโค้ชพยายามจะให้นักเตะแต่ละคนทำหน้าที่ตรงนี้ดีที่สุดอย่ากังวลว่าจะแพ้เพื่อจะให้ผลลัพธ์ที่ดีออกมาในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้เป็นบทเรียนนะฮะของทางคำสอนของทางทางโค้ชปาร์คฮังซอคนนี้นั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแคนดิเดตโค้ชที่ว่ามานั้นจะอยู่ในแคนดิเดตในครั้งนี้หรือไม่ปาร์คฮังซอคนนี้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับจับตาให้ดีปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานทีมชาติไทยประกาศแยกทาง ดี พี กาญจนบุรีนะโดยงานนี้จับตาสถานการณ์วงการฟุตบอลไทยให้ดีท่ามกลางกระแสเตรียมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ล่าสุดนั้นเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าตำนานทีมชาติไทยโพสต์ประกาศแยกทางกับทาง ดี พี กาญจนบุรี เอฟ ซี ในไทยลีกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางปิยพงษ์เข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้านทางยุทธศาสตร์ของสโมสรก่อนที่จะช่วยทีมในการคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นมาเล่นลีกรองในฤดูกาลที่ผ่านมาในครั้งนี้ล่าสุดนั้นเดอะตุ๊กโพสต์นะว่าเมื่อทิศทางของสโมสรเปลี่ยนไปอาจจะต้องถึงเวลาแยกย้ายกันแล้วครับสำหรับทาง ดี พี กาญจนบุรีก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศหาสปอนเซอร์แล้วก็ระดมทุนเข้ามาช่วยสโมสรในการก้าวไปเล่นในลีกสูงสุดต้องจับตาหลังจากนี้ไปนายกสมาคมฟุตบอลไทยจะมีเซอร์ไพรส์ชื่อของเดอะตุ๊กลงชิงตำแหน่งในครั้งนี้หรือไม่เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงด่วนเลยนะชมสดทีมชาติไทยรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์คัดบอลโลกนัดที่สองโดยงานนี้ทางด้านของทางไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม C แมตช์สองนะฮะโดยงานนี้ทางฝั่งทางไทยนั้นก็จะมีกำพลประถมอากกุลธีรทรบุญมาทันเอเรียสโดรอกฤษดากาแมนสารัชอยู่เย็นสุประโชคสารชาติเอกนิษฐ์ปัญญาสุภชัยใจเด็ดสุพันธ์ทองสงนิติพงษ์เสรานนท์พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลและก็สุพนัทเหมือนตา ส่วนวันนี้นะครับผมเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงกองหลังสิงคโปร์หวังจะพาทีมล้มไทยต่อหน้าแฟนบอลในบ้านในครั้งนี้ให้จงได้โดยทางซาฟูวานบาฮารุดินดารับของสิงคโปร์ลั่นทีมมีแรงจูงใจเป็นพิเศษกับการกลับมาเล่นในบ้านหวังว่าจะโชว์ผลงานอันแข็งแกร่งเพื่อจะชนะไทยจงได้ความเคลื่อนไหวก่อนเกมในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม สี่ นัดที่สองก่อนที่ทางทีมชาติสิงคโปร์จะเปิดบ้านเล่นเกมชี้ชะตาพบกับทางทีมชาติไทยเพื่อจะลุ้นสามคะแนนแรกหลังจากที่พ่ายมาทั้งคู่ในเกมแรกโดยล่าสุดนั้นซาฟูวานบาราฮูดินกองหลังจากแดนลอดช่องได้ออกมาเปิดใจก่อนเกมว่าจะเริ่มต้นฟาดแข้งนะว่าแน่นอนว่าตอนนั้นรู้สึกดีมากเลยนะที่ได้กลับมาเล่นในบ้านแต่มันก็มีความคาดหวังที่สูงจากแฟนบอลของเราสิ่งนี้จะเป็นแรงจูงใจให้กับเราเพื่อที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เราพ่ายกับทางเกาหลีใต้และได้แก้ตัวเพื่อที่จะทำผลงานตรงนี้ให้ดีขึ้นในการเจอกับทางทีมชาติไทยส่วนตัวแล้วการที่เราจะกลับมาเล่นในสนามกีฬาแห่งชาตินับเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผมและเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมากซึ่งแน่นอนว่าเรานั้นต้องการที่จะทุ่มเทเต็มร้อยในเกมนัดนี้เพื่อที่จะโชว์ผลงานที่แข็งแกร่งออกมาและก็คว้าชัยเหนือทีมชาติไทยในครั้งนี้ให้จงได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ป สี่ นัดที่สอง ทีมชาติไทยสิงคโปร์นะฮะจะเปิดบ้านพบกับทางทีมชาติไทยวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ยิงสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กำลังนับถอยหลังกันเลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงเหลือเชื่อเลยนะเปิดสถิติทีมชาติไทยที่สนามกีฬาแห่งชาติใหม่สิงคโปร์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทีมชาติไทยมีคิวบุกไปเยือนสิงคโปร์ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซึ่งถือว่าเป็นเกมสำคัญที่ต้องเดินหน้าเก็บชัยชนะให้จงได้เพื่อจะยึดนะฮะโอกาสในการเข้ารอบต่อไปในอีกสี่เกมที่เหลืออยู่เช่นเดียวกับทีมชาติสิงคโปร์คาดหวังที่จะเก็บชัยชนะให้ได้เช่นเดียวกันโดยสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาแทนที่สนามเดิมและเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนหรือประมาณ เก้า ปีที่ผ่านมามีสถิติที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากก็คือทีมชาติสิงคโปร์ที่ลงเล่นในสนามแห่งนี้สองเกมพบไทยยังไม่สามารถจะเอาชนะทีมชาติไทยได้เลยโดยสถิติทีมชาติไทยพบกับทางสิงคโปร์ เนชั่นแนลสเตเดียมนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสี่ สิงคโปร์แพ้ไทยไป หนึ่งต่อสอง สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิงคโปร์แพ้ไทยไป ศูนย์ต่อสอง โดยชัยชนะเกมล่าสุดที่ทางสิงคโปร์ชนะไทยในฐานะทีมเจ้าบ้านต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันสิบสอง เกมดังกล่าวสิงคโปร์ชนะไทยไปถึง สามต่อหนึ่ง ซึ่งยังเป็นสนามกีฬาแห่งชาติเก่าก่อนที่จะมีการทุบทิ้งและก็สร้างใหม่ให้เป็นสิงคโปร์สปอร์ตฮับสำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่สอง สิงคโปร์จะพบกับไทยในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะนะนะผมเป็นว่างานนี้เตรียมนะฮะทีมชาติไทยของเราทุกคนเตรียมไปร่วมเชียร์และไปให้กำลังใจทีมชาติไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงพักเรื่องอยู่หรือไปเปิดสถิติมาโน่คุมทีมชาติไทยในถิ่นสิงคโปร์โดยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นัดที่สอง กลุ่ม สี่ จะทำการแข่งขันวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ซึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์ทำการแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาทั้งสองทีมต่างปราชัยมาทั้งคู่ในเกมแรกในสถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบเกมนี้จึงเป็นเกมที่สำคัญที่สุดแล้วแม้ว่ากระแสเรื่องของโค้ชทีมชาติไทยมาโน่โปรกิ้งจะไม่ค่อยสู้ดีนักในยามศึกแห่งการแข่งขันตอนนี้คงต้องเป็นกำลังใจให้กับทางทีมชาติไทยกันต่อไปสำหรับทางมาโน่โปรกิ้งนั้นก้าวเข้ามารับงานคุมทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ประเดิมพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง สถิติน่าสนใจของมาโน่โปรกิ้งในการคุมทีมชาติไทยที่สนามประเดิมประเทศสิงคโปร์ แปด เกมชนะไป หก เสมอ สอง ในครั้งนี้โดยสถิติมาโน่โปรกิ้งคุมทีมชาติไทยเล่นสิงคโปร์นะฮะ ห้า ธันวาคมไทยชนะติมอร์เลสเต้ไป สองต่อศูนย์ สิบเอ็ด ธันวาคมไทยแพ้ไทยชนะเมียนมาไป สี่ต่อศูนย์ สิบสี่ ธันวาคมไทยชนะฟิลิปปินส์ไป สองต่อหนึ่ง สิบแปด ธันวาคมสิงคโปร์แพ้ไทยไป ศูนย์ต่อสอง ยี่สิบสาม ธันวาคมไทยชนะเวียดนามไป สองต่อศูนย์ ยี่สิบหก ธันวาคมไทยเสมอเวียดนามไป ศูนย์ต่อศูนย์ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไทยชนะอินโดนีเซียไป สี่ต่อศูนย์ และวันที่หนึ่ง มกราคมไทยเสมอกับทางอินโดนีเซีย สองต่อสอง นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ